จากกรณีที่เกิดเหตุรถยนต์โดยสาร2แถวรับส่งนักท่องเที่ยวไม่ประจำทางหมายเลขทะเบียน 30-0261 เพชรบูรณ์ซึ่งมีนักท่องเที่ยวนั่งอยู่ที่กระบะหลังราว10คนซึ่งจอดไว้ที่บริเวณลานจอดรถวิสาหกิจชุมชนจุดชมวิวสูงสุดของภูทับเบิกแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเพชรบูรณ์และได้เกิดไหลลงเนินไปเฉี่ยวชนกับรถยนต์อีซูซุมิวเซเว่นสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่มม9146อุดรธานีของนักท่องเที่ยวที่จอดอยู่ใกล้กันก่อนที่จะพุ่งตกลงไปในหุบเขาด้านล่างลึกกว่า30เมตรเดชะบุญที่รถคันดังกล่าวนั้นได้ไหลไปติดป่ากล้วยจึงทำให้รถหยุดสงบนิ่งลงได้แต่นักท่องเที่ยวซึ่งเป็นคณะครูจากโรงเรียนท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งนั่งโดยสารอยู่ที่กระบะด้านหลังรถได้รับบาดเจ็บทั้งหมดจำนวน9คนและมีอาการสาหัส2คนซึ่งจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงสาเหตุในเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนขับรถคันดังกล่าวได้บิดกุญแจเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์โดยลืมไปว่าได้ขัดเกียร์และล็อกกันขโมยที่เบรกรถไว้จึงเป็นเหตุให้ไม่สามารถเหยียบเบรกบังคับรถในขณะที่รถไหลลงเขาได้และเกือบทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดนายธีรศักดิ์เหมธานนท์ขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวถึงเรื่องดังกล่าวว่าจากกรณีที่รถโดยสารไม่ประจำทางซึ่งวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวในเขตอำเภอเขาค้อภูทับเบิกภูลมโลภูเรือและภูกระดึงซึ่งเป็นรถที่ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้อนุญาตให้นำมาใช้ในการขนส่งรับส่งนักท่องเที่ยวที่จำเป็นต้องขึ้นภูเขาสูงหรือพื้นที่ที่ไม่สามารถนำรถขนาดใหญ่ขึ้นไปได้มาตรการที่ทางขนส่งจังหวัดได้วางเอาไว้ตั้งแต่เริ่มแรกคือรถทุกคันจะต้องดำเนินการจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายผู้ขับรถนั้นจะต้องผ่านการอบรมจากสำนักงานขนส่งจังหวัดที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศแต่จะต้องมีความรู้มีความสามารถในการดูแลผู้โดยสารซึ่งตามกฎหมายที่ขนส่งได้บังคับไว้แล้วว่าผู้ที่จะขอทดสอบเพื่อขออนุญาตขับรถตามกฎหมายขนส่งได้นั้นจะต้องผ่านการอบรมไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมงซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรที่มากกว่าคนที่ขออนุญาตภาคปกติทั่วไปส่วนมาตรการที่ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดนอกจากอบรมแล้วก็จะเป็นการทำความเข้าใจกับคนขับรถคอยเน้นย้ำปลูกฝังจิตสำนึกในเวลามีการอบรมต่างๆหรือแม้แต่มีการตั้งด่านทุกครั้งก็จะมีการเตือนสติคนขับว่าอย่าประมาทดูแลผู้โดยสารให้สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขนี่คือมาตรการที่สำคัญที่สำนักงานขนส่งจังหวัดได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องและเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วสิ่งที่สำคัญคือผู้ขับรถจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายขนส่งที่ได้บัญญัติไว้ว่าคนขับรถรับส่งผู้โดยสารจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทางสำนักงานขนส่งจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้มีหนังสือแจ้งไปเรียกตัวคนขับรถซึ่งเท่าที่ทราบเป็นทั้งคนขับรถและเป็นเจ้าของรถด้วยซึ่งจะต้องเอามาลงโทษตามกฎหมายที่ไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกว่าด้วยความปลอดภัยในการรับส่งผู้โดยสารซึ่งการดูแลผู้ที่รับบาดเจ็บรถที่จดทะเบียนตามกฎหมายขนส่งหมวด 30 จะต้องมีประกันคุ้มครองผู้โดยสารไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทในส่วนนี้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์จะประสานกับบริษัทประกันเพื่อให้มารับผิดชอบเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลในการดูแลอาการบาดเจ็บของผู้โดยสารทุกคนส่วนผู้ขับรถจะต้องมารับผิดชอบโดยการถูกลงโทษเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายฐานที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารซึ่งการลงโทษนี้นอกเหนือไปจากที่ทางตำรวจได้ดำเนินคดีตามกฎหมายทางอาญาซึ่งถ้าหากมีผู้เสียชีวิตจะต้องถอนใบอนุญาตและรถก็จะต้องถูกเพิกถอนด้วยแต่ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีผู้เสียชีวิตมีแต่ผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเลยไม่ถึงขั้นที่จะต้องเพิกถอนทะเบียนรถและในขณะนี้จะส่งเจ้าหน้าที่ไปตั้งด่านตรวจสอบรถที่จดทะเบียนไม่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างเข้มงวดต่อไป ที่หอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์ดร.เสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์เป็นประธานอ่านสารวันครูและมอบใบประกาศเกียรติคุณครูดีเด่นเนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติประจำปี 2561 โดยมีรองนายกเทศมนตรีคณะผู้บริหารเทศบาลสมาชิกสภาเทศบาลผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูอาจารย์สังกัดเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์และองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เข้าร่วมกิจกรรมโดยก่อนหน้านี้ได้มีพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันครูแห่งชาติด้วยดร.เสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์กล่าวว่ายินดีและดีใจที่ได้มาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมวันครูในวันนี้ซึ่งทางเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีทางนี้ครูเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้ลูกศิษย์เดินไปในทางที่ถูกต้องและเหมาะสมศิษย์จะดีหรือไม่ดีครูบาอาจารย์ก็มีส่วนเช่นกันสำหรับครูในสังกัดเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ล้วนแล้วแต่มีการพัฒนาไปในแนวทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นตัวชี้วัดในด้านต่างๆทางด้านวิชาการการกีฬาหรือรางวัลต่างๆที่ได้รับล้วนบ่งบอกถึงศักยภาพของครูอาจารย์และตัวของนักเรียนเองว่ามีการพัฒนาไปในทางที่ดีทำให้รางวัลที่ได้รับมาเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่บริเวณพุทธอุทยานเพชรบุรีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์โดยมีนายสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนางอังคณาหัตถกิจโกศลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการนักท่องเที่ยวและประชาชนเข้าร่วมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิมกล่าวว่าการเปิดตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ที่บริเวณพุทธอุทยานเพชรบุรีแห่งนี้จะมีสินค้าพืชผักเกษตรปลอดภัย จากหลากหลายกลุ่มสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรกลุ่มเกษตรอินทรีย์นำผักอินทรีย์พื้นบ้านมาจำหน่ายและมีการนำผลิตภัณฑ์ชั้นนำสินค้าโอท็อปและของดีจังหวัดเพชรบูรณ์มาจำหน่ายให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้จับจ่ายใช้สอยซึ่งจะเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นการเปิดตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์และการเปิดตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ครั้งนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดรวมถึงนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจได้รู้จักและเลือกซื้อสินค้ากรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์มากยิ่งขึ้นโดยจะมีผู้แทนกลุ่มเกษตรกรกลุ่มสหกรณ์และสมาชิกกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์นำสินค้ามาแสดงและจัดจำหน่ายตลอดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการทั้งนี้โครงการกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์เกิดจากความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆในรูปแบบประชารัฐประกอบด้วยภาคราชการภาคเอกชนและภาคประชาชนภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อบริหารจัดการตนเองในรูปแบบของกลุ่มผลผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรอินทรีย์และเกษตรปลอดภัยได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนทั้งภายในและภายนอกพื้นที่ในการรับซื้อผลผลิตมาตรฐานการบรรจุภัณฑ์และการขนส่งโดยมีภาคราชการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานวิชาการภายใต้แนวคิดการตลาดนำการผลิตปัจจุบันกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์จัดตั้งกลุ่มสหกรณ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มเกษตรกรนำร่องในการผลิตและจำหน่ายสินค้าในแต่ละอำเภอ 11 อำเภอมีสหกรณ์ที่จัดตั้งเรียบร้อยแล้วจำนวน 6 สหกรณ์และอีก 5 แห่งกำลังดำเนินการจัดตั้งให้เป็นสหกรณ์ซึ่งผลผลิตจากสหกรณ์ต่างๆนั้นจะถูกนำส่งไปจำหน่ายอย่างห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้แก่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศและห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์รวมถึงตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์แห่งนี้อีกด้วย ที่บ้านพักผู้พิพากษาจังหวัดเพชรบูรณ์ถนนเพชรรัตน์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ดร.เสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์พร้อมด้วยดร.วิสันโคสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ให้การต้อนรับนายปรีชามงคลหัตถีที่ปรึกษาด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นายสกลสุนทรชาติผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีการสำรวจและฐานข้อมูลที่ราชพัสดุและนางสาวกุสุมาสังเสนผู้อำนวยการส่วนสำรวจและส่งเสริมรังวัดกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังซึ่งตรวจพื้นที่ที่ดินราชพัสดุบ้านพักผู้พิพากษาจังหวัดเพชรบูรณ์ถนนเพชรรัตน์เพื่อเตรียมการส่งมอบให้กับเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ในการก่อสร้างเป็นสวนสาธารณะเพชรรัตน์สงครามทางนี้ได้นำคณะกรมธนารักษ์เข้าชมหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยด้วยเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เตรียมรับมอบพื้นที่บ้านพักผู้พิพากษาจากกรมธนารักษ์เพื่อทำการก่อสร้างสวนสาธารณะเพชรรัตน์สงครามที่ถนนเพชรรัตน์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์โดยกำหนดจัดโครงการอนุรักษ์พัฒนาและบริหารการจัดการที่ดินกำแพงเมืองคูเมืองกิจกรรมอนุรักษ์กำแพงเมืองและคูเมืองเพื่อพัฒนาท้องถิ่นมิติสังคมและลงนาม MOU ระหว่างกรมธนารักษ์กับเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ประมาณเดือนมิถุนายนนี้ขณะที่การก่อสร้างได้ทำการรื้อกำแพงคอนกรีตออกเพื่อเปิดให้เห็นป้อมประตูเมืองและแนวกำแพงเมืองโบราณสมัยอยุธยาด้านใน ซึ่งสามารถมองเห็นลักษณะของการสร้างป้อมประตูเมืองและแนวกำแพงเมืองได้อย่างชัดเจนบริเวณสวนสาธารณะเพชรรัตน์สงครามถนนเพชรรัตน์ซึ่งจะประกอบด้วยที่จอดรถถนนลานอเนกประสงค์ลานออกกำลังกายอาคารบ้านทรงเพชรบูรณ์อาคารแสดงโมเดลบ้านในเมืองสมัยรัชกาลที่ 5 และจะมีการเปิดรั้วให้เห็นป้อมประตูเมืองและแนวกำแพงเมืองโบราณส่วนชื่อของเพชรรัตน์สงครามเป็นชื่อของบรรดาศักดิ์ตำแหน่งเจ้าเมืองเพชรบูรณ์มาตั้งแต่ในอดีตเมื่อครั้งมณฑลเพชรบูรณ์พญาเพชรรัตน์สงครามหรือเฟื่องได้เป็นเทศาภิบาลมณฑลเพชรบูรณ์เป็นคนแรกและได้มีการสร้างถนนเพชรรัตน์ในปัจจุบันนี้ด้วย บริษัทรัตนเภสัชยานยนต์จำกัดตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่คู่กับชาวเพชรบูรณ์มายาวนานกว่า 60 ปีได้ขยายกิจการไปตามอำเภอและตำบลต่างๆกว่า 15 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นเจ้าของรางวัลศูนย์บริการยอดเยี่ยมระดับประเทศ 10 ปีซ้อนรัตนเภสัชยานยนต์บริการประทับใจที่คุณสอบถามได้จากคนรอบข้าง
แท็กซี่เพชรบูรณ์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับรถแท็กซี่เหรอครับ ครับผมให้รับที่บขส.หล่มสักอะ
ขอเบอร์โทรติดต่อกลับด้วยค่ะลูกค้า ค่ะ 097 ค่ะ 904 ค่ะ 2077 นะคะ ค่ะ รอแท็กซี่ติดต่อกลับสักครู่นะคะ
ลมสักคิว1ค่ะ
04 คิว 1ครับ
04พร้อมรับไหมคะ พร้อมนะคะ 097 904 2077 097 904 2077 ค่ะ
ไปไหนครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับไปไหนครับ
ไปบ้านโคกครับ
บ้านโคกนะ
สะดวกทุกพื้นที่สบายใจทุกการเดินทางแท็กซี่เพชรบูรณ์โดยบริษัท Kingdom Tour บริการรับส่งผู้โดยสารทุกพื้นที่ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวหน่วยงานราชการชุมชนต่างๆโดยพนักงานขับรถที่ชำนาญงานและบริการด้วยความสุภาพให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโทรเรียกใช้บริการที่ 056-912-222 แท็กซี่เพชรบูรณ์ Kingdom Tour บริการด้วยความใส่ใจปลอดภัยทุกการเดินทาง
เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว สีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์นครพ่อขุนผาเมือง ขอเชิญเที่ยวงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ประจำปี 2561 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 มกราคมนี้ ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ชม ขบวนแห่รถบุปชาติที่ยิ่งใหญ่ตระการตา และธิดามะขามหวาน การออกร้านของชาวสวนและตลาดนัดมะขามหวาน การออกร้านโอท็อปของดีเมืองเพชรบูรณ์ ชม การประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ การออกร้านมัจฉากาชาดและการแสดงมหรสพต่างๆในงานอีกมากมาย 20-28 มกราคมนี้ เชิญสัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ชมสาวงามนครบาล ชิมมะขามหวานรสชาติดี ในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์
สวัสดีครับผมตูนนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับท่านผู้มีจิตศรัทธาท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะครับร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับณวัดเจริญธรรมนะครับวันที่ 20 มกราคมนี้นะครับโดยที่ผ้าป่ากองนี้จะร่วมไปสร้างตึก ผู้ป่วย 5 ชั้นให้กับโรงพยาบาลบึงสามพันนะครับยังไงก็ ร่วมบุญกันมากๆนะครับช่วยกันครับ
โรงพยาบาลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานพยาบาลประจำอำเภอ มีขนาด 60 เตียง ปัจจุบันมีผู้มาขอรับบริการเพิ่มมากขึ้นทุกปี ทำให้สถานที่ที่มีอยู่คับแคบ แออัด ไม่เพียงพอต่อการให้บริการ อีกทั้งพระภิกษุสงฆ์ แม่ชีที่อาพาธต้องพักรักษารวมกับผู้ป่วยทั่วไป หลวงปู่บุญทันทิตสีโล เจ้าอาวาสวัดเขาเจริญธรรม และโรงพยาบาลบึงสามพันจึงขอบอกบุญมายังผู้ใจบุญทั้งหลาย บริจาคเงินเพื่อร่วมก่อสร้างอาคารผู้ป่วย 5 ชั้น 114 เตียง งบประมาณ 60 ล้านบาท เพื่อให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนได้อย่างเต็มที่ ทั่วถึงและมีประสิทธิภาพต่อไป ท่านสามารถร่วมบริจาคโดยโอนเงินเข้าบัญชี ธนาคารออมสิน ชื่อบัญชี กองทุนผ้าป่ามหากุศล โรงพยาบาลบึงสามพัน เลขที่บัญชี 020-181-758-143 และธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี กองทุนผ้าป่ามหากุศล โรงพยาบาลบึงสามพัน เลขที่บัญชี 019-167-1414 หรือบริจาคด้วยตนเองได้ที่โรงพยาบาลบึงสามพัน และวัดเขาเจริญธรรม ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์